สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้ 9 พฤศจิกายนครับ เงินประกันรายได้ข้าวงวด 1-4 ข้าวเหนียวครับ มาดูครับว่า 4 งวดนี้ งวดไหนได้เงินมากได้เงินน้อยกว่ากันและ สูตรคิดเงินว่าคิดยังไง ปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาทในแต่ละงวด 1-4 ครับคิดเงินต่างกันไหมครับ ชมและฟังรายละเอียดครับ โครงการประกันรายได้ครับข้าวงวด 1-4 ครับ ข้าวเหนียวนะครับ งวด 1 หมายถึง ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ก่อน 15 ตุลาจะเป็นคนได้เงินครับงวด 1 งวด 2 หมายถึงผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 15-21 ตุลา จะเป็นคนได้เงิน งวด 3 ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 22-28 ตุลาจะเป็นคนได้เงินส่วนต่าง แล้วก็งวด 4 ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 29 ถึง 4 พฤศจิกายนจะเป็นคนได้เงินส่วนต่างครับสำหรับราคา ประกันรายได้ข้าวเหนียวครับ รัฐบาลประกันรายได้ที่ ตันละ 12,000 บาทนะครับ ราคาอ้างอิงครับงวด 1 รัฐบาลประกาศออกมา 7662.53 ได้ชดเชยส่วนต่างให้กับ เกษตรกรชาวนาตันละ 4,337 บาท 47 สตางค์นะครับ ในขณะที่งวด 2 ราคาอ้างอิงประกาศออกมาเมื่อ 5 พฤศจิกายนนะครับ งวดหนึ่งเนี่ยประกาศ 4 พฤศจิกาวันจ่ายเงิน 9 พฤศจิกา 9 พฤศจิกานะครับวันจ่ายเงินโอนเข้าบัญชีชาวนา ส่วนงวด 2 ประกาศราคาวันที่ 5 งวด 2 3 4 ประกาศราคาวันที่ 5 พฤศจิกา ตามเกณฑ์แล้วต้องโอนเงินให้เกษตรกรชาวนาเงินส่วนต่างวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับงวด 2 ประกาศราคาอ้างอิง 7651.21 ได้รับส่วนต่างตันละ 4348.79 นะครับ งวด 3 ราคาอ้างอิง 7605.02 ส่วนต่างได้รับ 4,394 บาท 98 สตางค์ต่อตันนะครับรัฐบาลจะชดเชย งวด 4 ประกาศราคาเกณฑ์กลางอิง 7,533 บาท 41 สตางค์ รัฐบาลจะต้องชดเชยส่วนต่างตันละ 4,466 บาท 59 สตางค์นะครับ ทีนี้มาดูว่าใครจะได้เงินมากที่สุดในแต่ละงวด และ คนที่ไม่ได้เงินมากที่สุด ลงทะเบียนกี่ไร่จะได้กี่บาทคิดยังไงดูครับ งวดหนึ่งนะครับ ผู้ที่จะได้เงินมากที่สุดก็คือผู้ลงทะเบียน 42 ไร่ และ ผู้ลงทะเบียนเกินกว่า42ไร่ คือคนได้เงินสูงสุด42ไร่นี่ได้สูงสุดแล้วนะครับส่วนลงทะเบียนมากกว่า42ไร่ก็ได้เงินเท่ากันเพราะเขาประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน16ตัน กลุ่มลงทะเบียนเกิน42ไร่ หรือ42ไร่42ไร่หรือเกิน42ไร่ได้16ตันครับ ให้เอา16ตันคูณด้วยตันละ ส่วนต่างครับ 4,337 บาท47 สตางค์กลุ่มนี้จะได้เงินสูงสุด 69,399 บาท52 สตางค์ครับ ในขณะเดียวกันงวด2ก็คิดแบบเดียวกัน กลุ่มที่ได้เงินสูงสุดงวด2ก็คือ กลุ่มที่ลงทะเบียน42ไร่หรือเกิน42ไร่เอา16ตันคูณตันละ 4348.79 ผู้ที่ได้เงินสูงสุดในงวด2ก็คือ ผู้ลงทะเบียน ตั้งแต่42ไร่ขึ้นไปได้เงินเท่ากันคือได้ 69,580 บาทเศษๆนะครับ งวด3ผู้ได้เงินสูงสุด ลงทะเบียนเกิน42ไร่ ได้เงินเท่ากันคือ 70,319 บาทเศษๆงวด4ผู้ได้เงินสูงสุดคือผู้ลงทะเบียนตั้งแต่42ไร่ขึ้นไป ก็ได้16ตันคูณส่วนต่าง ก็ได้เงิน 71,465 บาทครับ ส่วนผู้ที่ได้เงิน ส่วนผู้ที่ลงทะเบียน41ไร่ลงมาหรือ1ถึง41ไร่ได้เงินอย่างไร จะ อธิบายฟังดังนี้ครับ สำหรับสูตรในการคิดเงินแต่ละงวดสำหรับผู้ลงทะเบียนน้อยกว่า42ไร่นะครับ เขาให้เอาจำนวนไร่ คูณด้วย ผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ของข้าวเหนียวก็คือจำนวนไร่ คูณด้วย387ครับ387กิโลกรัมต่อไร่นะครับข้าวเหนียว จำนวนไร่คูณด้วย387กิโลกรัมต่อไร่ได้เท่าไหร่หาร 1,000 หลังจากนั้นให้เอาไปคูณส่วนต่างในแต่ละงวด ยกตัวอย่างงวดหนึ่ง จำนวนไร่ทั้งหมดที่ลงทะเบียนปลูกคูณ387หาร 1,000 ได้เท่าไหร่งวดหนึ่งเอาไปคูณ 4337.47 เอาไปคูณส่วนต่างครับ งวด2ก็ไปคูณ 4348.79 ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท นะครับ ใครอยู่งวด3ก็เอา มาคูณ 4394.98 ใครอยู่งวด4ก็มาคูณ 4466.59 ก็จะรู้ว่าได้เป็นเงินกี่บาท ดังนั้นนั่นคือวิธีคิดนะครับ ส่วนช่องเราคิดให้ง่ายกว่านั้นอีก ทีนี้ ก็คือคิด1ไร่ออกมาก่อน วิธีคิดให้มันง่าย ก็คือ ให้มันง่ายต่อท่านผู้ชมเอาไปคำนวณเองนะครับ วิธีคิดที่ง่ายที่สุดก็คือเอา1ไร่มาคำนวณก่อน ก็คือเอา1ไร่คำนวณก่อนว่า1ไร่ได้เงินกี่บาทครับ วิธีคิดให้ง่าย ก็คือ เอา1คูณ387หาร 1,000 เสร็จแล้วงวด1ก็เอามาคูณ 4337.47 ก็จะได้เป็น1ไร่ได้เงิน 1678.60 นะครับ คิดวิธีเดียวกันนี้ครับ งวด2 1ไร่ก็จะได้เงิน 1682.98 งวด3 1ไร่ก็จะได้เงิน 1700.86 งวด4 1ไร่ก็จะได้เงิน 1728.57 คำว่า1ไร่ได้เงินเท่าไหร่นั่นหมายความว่า รัฐบาลจ่ายไร่ละนะครับ ก็แสดงว่า งวด1รัฐบาลจ่ายไร่ละ 1,678 บาท 60 สตางค์ครับ งวด2รัฐบาลจ่ายไร่ละ 1,682 บาท 98 สตางค์ งวด3รัฐบาลจ่ายไร่ละ 1,700 บาท 86 สตางค์ งวด4รัฐบาลจ่ายไร่ละ 1,728 บาท 57 สตางค์ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ลงทะเบียนน้อยกว่า 42 ไร่ ฟังครับ ใครที่ลงทะเบียนน้อยกว่า 42 ไร่ อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทครับถ้าท่านอยู่งวดหนึ่ง ก็เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียน คูณด้วยไร่ละ 1678.60 ก็จะทราบว่าตัวเองได้เงินกี่บาท ในขณะที่ถ้าใครอยู่งวด2ก็เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณด้วยไร่ละ 1682.98 ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท ใครที่อยู่งวด3ก็เอาจำนวนไร่ที่ตัวเองลงทะเบียน คูณด้วยไร่ละ 1,700 บาท 86 สตางค์ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท ใครอยู่งวด4เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณด้วยไร่ละ 1728.57 ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทนะครับ ส่วนใครลงทะเบียน ตั้งแต่ 42 ไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณคิดออกมาให้แล้ว งวดหนึ่งได้สูงสุด 69,399 บาทเศษครับ งวด2ได้สูงสุด 69,580 บาทเศษ งวด3ได้ 70,319 บาท งวด4ได้ 71,465 บาทคนลงทะเบียน ตั้งแต่ 42 ไร่ขึ้นไปได้เงินเท่ากันครับ เอาละครับคงจะพอเข้าใจนะครับ ทีนี้วิเคราะห์ให้ฟัง สำหรับ เกษตรกรชาวนาจะได้เงินคนละงวดตามที่ระบุวันเกี่ยวข้าวนะครับ งวดที่ได้เงิน มากที่สุดนะครับ ก็คืองวด 4 ผู้ปลูกข้าวเหนียวครับ ได้ส่วนต่างตันละถ้าคิดเป็นตันก็ตันละ 4,466 บาท59 สตางค์ ถ้าคิดเป็นไร่ก็ไร่ละ 1,728 บาท57 สตางค์ เป็นงวดที่เกษตรกรชาวนาได้เงินมากกว่าเพื่อน คือลงทะเบียนจำนวนไร่เท่ากัน แต่ได้เงินกว่า ผู้ที่ลงทะเบียนจำนวนไร่เท่ากัน ในงวด 1 2 3 นะครับงวด 4 ได้มากกว่าทุกงวด ส่วน งวดที่ได้เงินน้อยที่สุดก็คือ งวด 1 ครับ งวด 1เนี่ยจะได้ส่วนต่าง ตันละ 4,337 บาท47 สตางค์ ถ้าคิดเป็นไร่ก็ไร่ละ 1,678 บาท60 สตางค์ครับ ลงทะเบียนเท่ากันกับเพื่อนนะครับสมมติว่าลงทะเบียน10 ไร่เหมือนกันนี่แต่ใครอยู่ในงวดหนึ่งจะได้เงินน้อยกว่าเพื่อน เล็กน้อยครับได้ไม่มากครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนได้มาก ได้น้อยในแต่ละงวดนะครับแต่ ดูตามตัวเลขแล้ว4 งวดนี่ก็ได้เงินพอๆกันครับ ได้เงินพอๆกัน ก็ ถ้าดูจำนวนไร่แล้วก็ได้เงินมากกว่ากัน ประมาณ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ งวด 4 ก็ได้มากกว่างวด 3 อยู่ 20 บาท งวด 3 ก็ได้มากกว่างวด 2 อยู่ประมาณ 18 บาท งวด 2 ได้เงินมากกว่างวด 1 อยู่ประมาณ 4 บาทนะครับประมาณทำนองนี้นะครับก็ได้มากกว่ากันไม่มากเท่าไหร่ นะครับ เอาละครับ ถ้าฟังมาถึงขั้นตอนนี้แล้วใครอยู่งวดไหนก็คูณดูนะครับว่าตัวเองจะได้เงินกี่บาทเอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนนะครับข้าวเหนียว ท่านอยู่งวดหนึ่งก็คูณด้วย เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนทั้งหมดถ้าท่านอยู่งวดหนึ่งก็คูณด้วย 1678.60 ครับ ถ้าท่านอยู่งวด 2ก็เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณด้วย 1682.98 อยู่งวด 3 ก็จำนวนไร่คูณด้วย 1,700.86 นะครับ แล้วก็งวด 4 คูณด้วย 1,728 บาท57 สตางค์นะครับ ลงทะเบียนปลูกน้อยกว่า42 ไร่นะครับส่วน 42 ไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณดูตามตารางนี้เลยได้เงินสูงสุดเท่ากัน กลุ่ม 42 ไร่ขึ้นไปครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมพอสมควรครับถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยกดติดตามก็ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะเห็นคลิปดีๆแบบนี้ครับ ถ้าใครที่กดติดตามอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ ก็หากว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดแชร์ให้คนที่ท่านรักได้ดูได้ชมด้วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ